กว่าจะเป็นแป้งนพเก้าน่าจะแบบว่าเฮ้ยมีตังค์เราไปผลิตเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าก็จะมีการแบบว่านะคะมีคนอยากทำตามทำไปเถอะค่ะง่ายๆเองเดี๋ยวจะให้ดูมันง่ายมากนะคะมันง่ายมากกว่ามันจะมาเป็นแป้งนะคะ อันนี้อะไร รู้สึกว่าจะมีคนเรียกร้องให้ครูผลิตแต่ครูไม่ผลิตอันนี้คือโปรตีนไหมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะกลิ่นนี่เขาบอกเป็นลมได้เลยนะคะเพราะกลิ่นของโปรตีนไหมเป็นการเผาไหม้นะคะ ดูนะคะขวดนี้นะคะต้นทุนของขวดนี้นะเห็นเล็กๆแค่นี้นะคะพันกว่าบาทนะคะนี่คือต้นทุนของเขานะคะ เพราะมันเป็นโปรตีนไหมที่เราไปขอแบ่งเขาซื้อมาแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะนี่คือโปรตีนไหมนะหนึ่งตัวแล้วนะ นี่คือธนาคาค่ะหลายคนไม่รู้จักธนาคาค่ะนี่คือธนาคาที่มาจากพม่าแท้ๆเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วในแป้งก็มีธนาคานะคะแต่อันนี้คือจะเอามาให้ดูนะคะว่าธนาคาคืออะไรแล้วทำไมถึงช่วยกันแดดแล้วทำไมถึงทำให้หน้าขาวใสนะคะ ธนาคาจะหอมมากเขาจะหอมด้วยตัวเขาเองนะคะ หอมมากนี่คือธนาคานะคะเห็นสีเขาไหมคะ นี่คือธนาคาธนาคาจะเป็นท่อนไม้นะคะแต่อันนี้ก็คือเขาอะค่ะเอาไปขูดนะคะขูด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 ทำเป็นฝุ่นทำเป็นแป้งทำเป็นอะไรได้อะนะคะอันนี้ก็สามารถเอาโปะหน้าก่อนนอนได้นะคะหรือว่าใช้แทนกันแดดได้เลย หอมมาก ดูนะคะในตัวนี้นะคะจะมีสมุนไพรใบบัวบกธนาคารนางคำว่านเสน่ห์จันทร์อยู่ในนี้นะคะอยู่ในนี้ ทุกอย่างที่ครูให้คุณดูนะคะอ่ะเนี่ยค่ะ ครู กล้ารับประกันค่ะว่าทุกอย่างค่ะไม่ได้เอามาจากแป้งตลับของแบรนด์ใครทั้งนั้นนะคะยกเว้นเดี๋ยวนะอันนี้นะคะที่ซื้อมา นี่นะคะ ที่ซื้อมา ที่ซื้อมาเทสแล้วใช้จริงนะคะแล้วใช้จริงคือใช้จริงทุกอย่างนะคะจะบอกว่าแม้กระทั่ง ฟองน้ำที่ให้คุณใช้ ครูยังคัดและเลือกเองค่ะ เขาส่งมานะคะว่ามีเกรดนี้นะอ่ะต้องใช้จริงค่ะเฮ้ยเกรดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไปขุดอะไรมานะคะใช้ได้จริงหมดค่ะนะคะแล้วก็มีหลายเกรดมากนะคะที่ส่งมาให้เทสนะคะจะมีแบบอ่ะบางคนบอกเฮ้ยเหมือนกันไม่เหมือนค่ะมันจะมีแบบหนากับแบบบางนะคะคุณต้องดูนะคะหนาอันนี้แบบบางอันนี้แบบหนานะคะแล้วเนื้อคนละเนื้อกันนะคะคนละเนื้อกันหมดเลยนะคะคนละเนื้อหมดเลย เห็นไหมคะ คนละเนื้อหมดเลยซึ่ง เราจะต้องลองจริงค่ะจากหน้าเราจริงๆว่าตัวไหนที่มันซับลงไปปุ๊บค่ะอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะติดหน้ายาวนานบางคนไม่รู้เรื่องเลยว่าพับสำคัญตั้งแต่ทาแป้งมาเพราะว่าครูเป็นคนแพ้แป้งหนักมาก คุณเคยรู้ไหมว่าพับเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้แป้งติดทนนานได้ไม่ได้แป้งดีแล้วพับต้องดีด้วย ถ้าเกิดสมมติเราเลือกพับอะค่ะที่หยาบต่อหน้ามันจะไม่ติดหน้านานทั้งวัน คุณต้องเลือกพับให้เป็นนะคะในในฐานะที่ครูค่ะเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าเพราะฉะนั้นครูจะช่างเลือกอยู่แล้วเพราะว่าครูไม่รู้ไงครูก็ต้องลอง เนี่ยค่ะ ถ้าพับที่ถูกต้องนะคะคือเวลาเราซับหน้าไปอะค่ะมันจะต้องทำให้หน้าเราเนียนแล้วสมมุติว่าเราเป็นฝ้าเวลาเราทาหรือเวลาเราอะเขาเรียกว่าตบใช่ไหมคะตบแบบนี้ค่ะตบแบบนี้ค่ะ มันจะต้องมองไม่เห็นฝ้าเลย แป้งดีไม่พอพับต้องดีด้วย ครูค่ะก็หา จนสุดท้ายค่ะครูก็ให้เขาสั่งมาจากอเมริกา ครูอยากได้พับของอเมริกาที่เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ครูเคยใช้แล้วครูส่งไปให้ทางโรงงานดูว่าครูอยากได้พับแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วอะค่ะ เขาก็สั่งมาให้ครูแต่ท้ายค่ะเราก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนี่แค่เรื่องพับนะคะกว่าคุณจะได้แป้งกว่าครูค่ะจะได้แป้งหนึ่งตลับ คุณอาจจะคิดว่ามีเงินเดินเข้าโรงงานง่ายกว่าไหมครู ไม่ต้องอะไรมากถ้าฉันมีเงินฉันไม่เหนื่อยหรอก ครูเคยพูดตั้งแต่ครั้งแรกที่ครูทำแบรนด์ค่ะถ้าไม่ดีครูไม่ทำถ้าครูทำมันต้องดีเพราะอะไรคะครูไม่ฉาบฉวยเพราะครูใช้เองครูบอกแล้วว่าคุณไม่ใช้ไม่เป็นไรเลยครูรวยแล้ว ไม่มีคนซื้อไม่มีคนขายไม่มีคนใช้เราก็เลิกแต่เราก็ผลิตใช้เองได้คือคนรวยเนาะผลิตร้อยอันพันอันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งจริงไหมคะ แต่ก็เพราะจิตตั้งต้นเราเป็นแบบนั้นนะคะเราจึงทำจากใจจริงๆเราจึงอยากให้คนที่ได้ใช้ใช้เหมือนที่เราใช้จริงๆอย่ามาโนอย่าโนเนมอย่ามาโกหกอย่ามาหลอกลวงมึงต้องใช้จริงมึงคุณดูนะคะ คุณจะให้คุณดูหนึ่ง การ test แต่ละครั้งอะค่ะเขาจะให้ test เขาจะเอาสูตรเขาให้เราอะค่ะคิดสูตรแต่โดยปกติเขาจะเอาสูตรเขานะคะเขาจะไม่ให้แบบเราคิดสูตรใหม่เลยเพราะการคิดสูตรใหม่ค่ะสูตรละ ห้าพัน บาทต่อการลองสูตร คุณรู้ไหมคุณอาจจะคิดว่า แต่ส่วนใหญ่เขาให้สามครั้งนะคะสามครั้งใครที่เคยผลิตจะรู้เขาให้สามครั้งไม่ค่ะของครูเกินสิบดูปากชนิตาเกินสิบ คือถ้าคุณไม่โอเคฉันก็บายถ้าที่นี่ไม่โอเคเราก็บายเราก็หาที่ใหม่ครูจะให้คุณดูนะคะทุกอันนะคะครูจะให้เขาทำสัญลักษณ์นะคะสมมุติว่าสัญลักษณ์คำว่าใบบัวบกตัวนี้คือเป็นใบบัวบก ที่มีแค่ใบบัวบกกับอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเราก็จะบอกเขาว่าสูตรนี้เป็นแบบนี้นะคะคุณลองคิดดูนะคะสิบสูตรสูตรละ ห้าพัน ฟังไม่ผิดค่ะสิบสูตรสูตรละ ห้าพัน นะคะเพราะ ก็ครูบอกแล้วว่าไม่ใช่สามวันมีตังเอาไปวางให้โรงงาน ดูเอาค่ะจริงไม่จริงคงไม่แทะออกหรอกเนาะ <laughs> ยิ่งขี้เหนียวแบบครูคงไม่แทะออกนะคะ ดีไม่ดีต้องใช้ให้หมดมันจะมีข้อดีข้อเสียข้อต่างมันชัดเจนมากค่ะ แต่สิ่งที่ครูเห็นได้ชัดทุกตลับไม่แพ้ นี่คือความ Amazing ไม่มีตุ่มไม่มีผื่นไม่มีสิวทุกสูตร เพราะทุกสูตรเน้นใบบัวบกเยอะมากฟังนะคะทุกสูตรมีความต่างค่ะคุณเน้นใบบัวบกและโปรตีนไหมที่แตกต่างกันเราจะดูว่าถ้าใช้โปรตีนไหมแบบนี้ใช้โปรตีนไหมแบบนี้หรือว่าใช้ซิลิโคนไม่ใช้ซิลิโคนใช้ เราลองหมดค่ะเพราะครูไม่รู้อ่ะครูไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางครูบอกจริงๆครูไม่เคยแต่งหน้าครูไม่แต่งหน้าครูไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางเลยแล้วถ้าไม่ให้ครูลองเองครูโกหกคุณแน่นอน ถูกไหมคะ พูดไม่ถูกค่ะใส่อะไรมอยเจอไรเซอร์หรืออะไรยังไงยังพูดไม่ถูกเลยค่ะ เพราะเราไม่เคยใช้เราเลยพูดเกี่ยวกับเครื่องสำอางไม่ถูกอะไรใส่ในลิปอะไรเราพูดไม่ถูกเลย คือเราไม่ใช้อะแต่พอเราจะทำอะค่ะเราต้องรู้จริงเราศึกษามาต้องนานพอสมควรนะคะกว่าจะได้ใช้แหว่งไปหนึ่งตลับขนาดนี้หน้าเดียวนะคะนี่อันที่หนึ่ง ปึ้ง อ่ะเดี๋ยวจะนี่นะคะเดี๋ยวจะหาว่าอันนั้นให้ดูก่อนนะคะให้ดูก่อนนะคะนี่นะคะเดี๋ยวนี่นี่นะคะดูดูความสูงนะคะเออนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเอาตลับเก่านะคะอ่ะนี่นะคะอ่าวางดูต่อนะคะ อันต่อไปค่ะ อ่าอันนี้แต่จริงๆมันวางวางสลับไปสลับมานะคะไม่รู้ว่าอันไหนใช้ก่อนใช้หลังลืมไปแล้วนะคะเอาเป็นว่าจะเอามาให้ดูคืออันนี้นะคะอ่ะก็เป็นตลับที่เอามาลองอีกนะคะอันนี้เน้นใบบัวบกนะคะแล้วก็เน้นตัวที่ใส่ธนาคานะคะอ่ะ สอง ตัวนี้นะคะเน้นใส่ใบบัวบกธนาคานางคำว่านเสน่ห์จันทร์นะคะอ่ะระวังนะเพราะมันจะมีตลับที่แบบว่าฝุ่นจริงๆเพราะว่า มันมันเป็นแป้งฝุ่น <laughs> พอพูดปุ๊บเจอเลยนะคะ มันเป็นแป้งฝุ่นจริงๆไงคุณแล้วเราเอาไปอัดนะคะเอาไปอัดให้เป็นตลับใช้ง่ายเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีผู้ชายใช้ได้ นะคะ แล้วมันเป็นฝุ่นเราไปอัดเพราะฉะนั้นมันแตกง่ายค่ะ แน่นอนมันแตกง่ายเพราะเราไม่ใส่ซิลิโคนเลยดูนะคะ มันแตกง่ายแบบนี้ค่ะนะคะมันแตกง่ายแบบนี้ ทิ้งไหมไม่ค่ะใช้อยู่ค่ะเพราะทุกตลับค่ะ ไม่แพ้แต่มีความต่างเดี๋ยวครูจะบอกนะคะอันนี้สูตรที่สามแล้วนะสูตรที่สี่ค่ะนะคะก็มันจะมีตัวหนังสือบอกเลยนะคะ คุณคะ กว่าจะเป็นแป้งให้กับคุณนะคะ คือใช้กันหน้าถักๆไปเลยนะคะใช้กันจริงจังค่ะนะคะเออคงแทะออกไม่ได้นะคะนี่คือร่องรอยการใช้จริงนะคะกว่าจะมาเป็นแป้งให้คุณค่ะไม่ได้เดินเข้าโรงงานแล้วไปสั่งนะคะ ไม่ดีไม่ทำค่ะ ไม่เจ๋งไม่ทำค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่เริ่มที่จะเริ่มใส่น้ำมันบางอย่างนะคะเนี่ยค่ะนะคะครูก็ใช้เองอ่ะสูตรนี้ผ่านไปนะคะสูตรนี้สูตรใหม่อีกนะคะอ่าอันนี้ก็แตกนิดนึงนะคะอันนี้สูตรใหม่นะคะอ่าต่อไปนะคะคนละสูตรนะคะรับรองค่ะทำคนละทีนะคะเอออ่ะอันนี้นะคะ อ่ะอันนี้ใช้ไปแค่เป็นหลุมตรงกลางนะยังไม่หมดนะคะอ่า สูตรต่อไปนะคะก็บอกว่าสิบสูตรนะคะไม่ได้โม้ไม่ได้มโนนะคะ อ่าอันนี้ก็ใช้แหว่งๆไปนะคะอ่าเดี๋ยวนะ อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็อีกหนึ่งสูตรนะคะอ่าอันนี้ออกอ่านี่นะคะอันนี้อีกหนึ่งสูตร เดี๋ยวนะอ่าให้ดูอีกนะคะ อ่าอันนี้อีกหนึ่งสูตรนะคะอันนี้จะเป็นสูตรสีเข้มเพราะว่าอันนี้เป็นน้ำมันบำรุงหน้าเหมือนกันแต่มันจะตัวนี้นะคะรู้เลยในระหว่างวันนะคะมันจะมีช่วงเยิ้มที่จมูกหน่อยหนึ่งนะคะตัวนี้แต่ดีมากแต่ว่ามันเยิ้มสำหรับคนหน้ามันใช้ไม่ได้ปิดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ให้ดูทั้งหมดมาจากไหนคะนี่ค่ะมาจากตัวนี้ค่ะ มาจากตัวนี้ค่ะคือแป้งฝุ่นค่ะคุณเห็นอะไรไหมคะมันมาจากแป้งฝุ่นค่ะมันมาจากการที่เราเอาสมุนไพรแท้ๆทุกอย่างค่ะมาทำเป็นฝุ่นมาทำเป็นแป้งฝุ่น นะคะเรานำสมุนไพรทุกอย่างค่ะมาทำเป็นแป้งฝุ่นเพื่อให้เด็กใช้ได้แต่มันเกิดปัญหาว่ามันฟุ้งกระจายเหมือนเดิมมันเกิดปัญหาว่ามันเข้าจมูกมันเข้าคอมันเข้าปากมันเกิดปัญหาแบบว่าความไม่สะดวกในการพกพา เราค่ะก็เลยบอกว่างั้นเราสามารถที่จะอัดได้ไหมอะไรบ้างที่สามารถที่จะอัดแป้งฝุ่นให้เข้าไปเป็นแป้งตลับได้เราจึงหาสูตรวิธีการอัดโดยการใช้น้ำมันจากโปรตีนไหมแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้แบบเอ้ยไม่ใช่น้ำมันจากโปรตีนไหม น้ำมันจากจากพืชนั่นแหละค่ะนะคะเสร็จแล้วอะค่ะ เราเพิ่งมาได้ใช้น้ำมันจากโปรตีนไหมเมื่อไม่นานอ่ะเดี๋ยวจะเล่าที่มาเราที่มานะคะทุกอย่างมาจากอันนี้อ่ะต่อนะยังไม่หมดยังยังยังไกลหมดแล้วนะคะกว่าจะมาเป็นแป้งตลับให้คุณใช้นะคะอันนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่ครูแจกนะคะพร้อมกับสาย เป็นแป้งที่ครูแจกให้กับคนที่ได้ไปงานปาร์ตี้ นะคะซึ่งทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันแตกง่าย เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราไม่ใส่อะไรที่อันตรายเราไม่ใส่อะไรที่อุดตันเราจะใส่แค่อะไรก็ได้คุณเป็นสิวให้คุณไปแตะนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแตะอย่างเงี้ยค่ะ วันเดียวค่ะคืนเดียวค่ะทาทาก่อนนอนได้เลยนะคะบำรุงหน้าได้เลยนะคะอันนี้ทาเดี๋ยวเดี๋ยวมันฟุ้งเดี๋ยวคุณจะทาอีกตลับหนึ่งนะคะมันเกิดอาการที่แบบว่ามันแตกง่ายหล่นนิดเดียวก็แตกหรือว่าเอาเอาอันนี้จิ้มแรงๆก็แตกนะคะ เพราะมันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งคุณเข้าใจไหมแป้งฝุ่นแล้วเอามาอัดแล้วไม่ใช้ตัวช่วย นะคะมันจึงทำให้แตกง่ายแต่คุณสมบัติของมันก็คือดีไงมันไม่มีน้ำมันเลยนะคะแต่ นะคะในที่สุดนะคะในที่สุด เราก็ได้มาเป็นแป้งตลับนี้ค่ะ เป็นแป้งตลับนี้ นะคะที่ มีน้ำมันของโปรตีนไหม เพื่อช่วยในการไม่ให้มันแตกแล้วน้ำมันโปรตีนไหมเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับร่างกายมนุษย์ของผิวมนุษย์มันสามารถซึมได้แล้วไม่ทิ้งความมันนี่ความ Amazing ของน้ำมันโปรตีนไหมอะค่ะนะคะมันจะ Amazing ตรงที่ว่ามันจะไม่ตกค้างที่หน้ามนุษย์มันจะสามารถซึมได้เลยเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้ได้ทั้งก่อนนอนและก็ใช้ได้ตลอดเวลานะคะสมมุติว่าคุณไม่อยากทาครีมก่อนนอนไม่อยากใช้ day night คุณสามารถนะคะทาแล้วนอนได้เลยสมมุติว่าคุณเป็นสิวนะคะอันนี้ลองดูนะคะไม่ต้องเชื่อถ้าคุณเป็นสิวนะคะให้คุณแตะคุณบอกแล้วคุณใส่แมสนานไม่ได้นะคะแมสปิดปากอะค่ะเกินหนึ่งชั่วโมงแล้วสิวมานะคะสิวเป็นผื่นมาเลย มันเหมือนเราแพ้น้ำลายอะค่ะเวลาเราพูดอะมันก็ตีกลับเนาะมันก็สกปรกถูกไหมคะเพราะว่ามันอยู่ที่หน้าเราอะ แล้วมันก็มีแพ้ขึ้นมาเป็นผื่นๆคุณจับคืนเดียวค่ะแห้งสนิทค่ะเนี่ยค่ะ ร่องรอยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วแป้งนะคะที่ดีจะต้องตกปุ๊บไม่เห็นฝ้านะคะแป้งที่ดีไม่ต้องใช้รองพื้นไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะคะนี่คือแป้งที่ดีแล้วแป้งที่ดีต้องใช้ครั้งเดียวอยู่ยาวถึงเย็นค่ะไม่ต้องเติมแป้งจะได้ไม่ต้องเอาแป้งพกใส่กระเป๋าเดี๋ยวมันหกใส่กระเป๋าเพราะฉะนั้นค่ะกว่าจะมาเป็นแป้งตลับนี้ให้คุณได้ใช้พร้อมกับพับนะคะ เราใส่ใจมาปีเป็นปีนะคะ เราลองแล้วลองอีกเอาไปให้พี่ลุงลองเอาไปให้ทีมงานลองเอาไปให้คนลองกันไปทั่วเลยนะคะทุกคนบอกว่าดีแต่เราก็ไม่ดีอยู่ดีคือเรายังอะไรที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูไม่ทำอะค่ะครูเป็นคนที่ทำแล้วแจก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 เสร็จแล้วประมาณเดือนนึงครูจะเก็บผลลัพธ์ครูจะโทรถามครูจะขอภาพครูจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเหมือนกันค่ะแป้งทำมาแจกจนไม่รู้เท่าไหร่ คนนั้นว่าดีคนนั้นว่าดีแต่สำหรับครูมันยังไม่โอเคมันขาดนู่นขาดนี่สุดท้ายจนมาเป็นแป้งเนื้อเดียวไม่ต้องมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเพราะโปรตีนไหมนี่คือคุณสมบัติที่ครูโคตร Amazing กับโปรตีนไหมนะคะโปรตีนไหมค่ะไม่ว่าคุณจะทาวอกแค่ไหนหน้าดำหน้าขาวหน้าแดงหน้าเหลืองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทามันวอกแค่ไหนหรือไม่วอกนะคะคุณเดินออกไป นอกบ้าน ไม่มีแดดหรือมีแดดก็ช่างเมื่อหน้าคุณโดนอากาศโปรตีนไหมมันคือความเป็นธรรมชาติเวลามันโดนอากาศหรือโดนอะไรที่เป็นธรรมชาติคุณคะมันจะปรับเข้ากับหน้าเราเป็นเนื้อหน้าเราเลยค่ะแล้วมันจะ ไม่ทิ้งร่องรอยฝ้าเฟอร์ให้คุณเห็นเลยนะคะมันจะเนียนเข้ากับหน้าคุณเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของแป้งค่ะ ชีวิตครูค่ะพูดตรงๆนะคะ ครูก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน บอกคุณจริงๆเพราะหนึ่งครูไม่ใช้แป้ง สองคือครูแพ้เครื่องสำอาง สามครูเป็นคนไม่แต่งหน้า เป็นมนุษย์ผู้หญิงที่ไม่แต่งหน้าเพราะชอบเป็นผู้ชายอยากเป็นผู้ชายอยากเป็นคนแบบเท่ๆเหี่ยวๆแต่พอเราอะค่ะเข้ามาอยู่ในการที่อยู่ในเนี่ยค่ะครูก็มาฝึกแต่งหน้าครูก็มาฝึกของครูเองนะคะไม่เรียนที่ไหนค่ะฝึกเองทำเองอะไรเอง นะคะแต่งหน้าเองคิ้วก็ไม่เคยเท่ากันสักวันนะคะแก้มฝั่งนึงแดงฝั่งนึงไม่แดงก็ช่างมัน ครูเป็นตัวของครูเองค่ะสวยในสไตล์ของครูเป็นแบบเรา ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจนรวยมันเกี่ยวกับความมีความสุขข้างในโอเคไหมคะมันจึงเกิดแป้งนี้ออกมาซึ่งไม่มีถูกแพงแล้วปกติแป้งครูต้องขายราคาพันจริงๆนะคะเพราะว่ากล่องเขาสวยมากนะคะ แป้งครูค่ะราคาหลักพันกว่าบาทจริงๆถ้าขายกันต้องขายพันกว่าบาท แต่ครูสั่งผลิต หนึ่งแสน ชิ้นนะคะ หนึ่งแสน ชิ้นแต่ให้เขาตัดล็อตทีละ สามหมื่น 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 นะคะเพราะเราจะได้ตัดล็อตอายุนะคะอายุของแป้งนะคะแล้วก็ไม่ไม่ผลิตมากองนะคะเราจะได้ของใหม่ตลอดเงี้ยค่ะเพราะแป้งมันก็อายุบอกโหยืนนานหลายปีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า เราก็ตัดล็อตเอานะคะ เราจึงได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถขายได้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทครูใช้ได้หกเดือนแต่คุณจะใช้ได้กี่กี่เดือนครูไม่รู้แต่สำหรับหน้าแบบครูค่ะใช้ได้หกเดือนนะคะแล้วไม่มีใครที่เอาสินค้าครูไปใช้แล้วพูดว่าใช้ไม่ดีนะคะ เพราะครูเอาหัวใจทำ ครูจะไม่ลวกๆเพราะหน้าเราหรือร่างกายมนุษย์เราอะค่ะมีเทวดาคุ้มครองเราจะมาเล่นกับร่างกายมนุษย์ไม่ได้ครูจะมาเล่นกับร่างกายพวกคุณไม่ได้ครูจะมาเล่นกับตัวเองไม่ได้นะคะฉะนั้นค่ะนี่เป็นสิ่งที่ครูใส่ใจแล้วก็ใส่รายละเอียดมากที่สุด